สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดกระสอบรีวิวนะคะ ป้ายแพนด้ารหัส LW19 นะคะ เสื้อกั๊กไหมพรมลูกค้าจ๋ารายการยอดฮิตของทางโกดังนะจ๊ะ เน้นความน่ารักความคลีนสะอาด กระสอบนี้ 45 กิโลนะคะ นี่คะลวดลายค้าแบบมาแบบนี้เลยจ้ะลูกค้า บอกเลยว่าราคาไม่แพงรุ่นนี้นะคะ ถ้าถามถึงตำหนิขาดเสียซักซ่อมเนี่ยบอกเลยว่าขาดเสียซักซ่อมแทบไม่มีลูกค้าจ๋าถ้าจะมีตำหนิก็คืออาจจะติดเรื่องขุยไปบ้างนะคะ ประมาณที่1 ถึง 10%เท่านั้น ตัวนี้นะคะ เน้นลวดลายนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็ถ้าเป็นตัวแบบว่าคลีนคลีนไม่มีลวดลายอย่างเงี้ยก็จะเน้นแบบว่าความสะอาดนะคะ แล้วก็คลาไซส์ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบไซส์แบบว่าคุณผู้หญิงนะ แล้วก็ไซส์คุณผู้ชายสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ
ว้าวลายแบบว่ารวย
นี่ลายแบบว่าน่ารักมากลูกค้าลายชาแนลน่ารักมากนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบสีพื้นนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย รุ่นนี้ก็จะค้าไปนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นงานผ่าหน้านะงานสวมหัวค้าปนกันไปเลย ถามจำนวนตัวนะคะว่าตัวนี้ตกเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ตัวตกเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ๆใช่
120 ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณการนะ 120 ตัวโดยประมาณการนะคะใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ มีแอดมินตอบลูกค้าถึง3 ทุ่มเลยนี่คละไปแบบนี้เลยอุ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่แอดพ
ไซส์ดีมิากนี่น่ารัก
งไซส์ดีมากคล้ายๆแบบงานยูนิฟอร์มโรงเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
หนาวหนาวแบบนี้นะคะ ลูกค้าใครที่หางานกั๊กไหมพรมนะป้ายแพนด้าถือว่าตอบโจทย์เลย
ได้เลย
ถ้าลูกค้าอยากได้งานเน้นแบบว่าทำน้อย
ใช่
เอาไปสามารถแบบว่าขายได้เลย
ใช่ค่ะ
นะใครมีเตารีดไอน้ำคุณพี่สามารถรีดได้นะ
รีดได้เลย
แขวนขึ้นรีดได้เลยจ้ะหรือถ้าให้แอดมินแนะนำนะคะแอดมินแนะนำเข้าร้านสะดวกซัก
ใช
นะคะเข้าร้านสะดวกซักได้เลยแม่แม่อาจจะคละแบบมันเอา
่ นี่สวยมาก
ถ้าเกิดเราไม่ซักแบบว่าซักน้ำเย็นซักแฟบอะไรอย่างเงี้ยนะแม่ก็ให้แบบเข้าเครื่องอบตีฟูได้เลยมันการอบตีฟูมันจะเป็นการลดฝุ่นนะเพราะว่าหนูแจ้งก่อนว่าตัวเนี้ยงานมันสะอาดก็จริงแต่ว่าผ้าไหมพรมมันจะมีแบบว่าในเรื่องของฝุ่นนะแอดพิงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบ ใช่ค่ะ
งานฟรีซงานไหมพรมหรืออะไรอย่างเงี้ยการอบตีฟูนะคะลูกค้าจ๋ามันจะเป็นการลดฝุ่นด้วย หรือว่าจะฝากทางโกดังตีฟูก็ได้
โทนมินิมอล
เราก็จะแยกค่าบริการนะคะอุ๊ยอันนี้คือลูกค้าจ๋าโทนมินิมอล
สวยมาก นี่
มาทุกสีเลยแม่ไม่ว่าจะเป็นสีแบบสีครีม
สวย
สีนมนะคะ หรือว่านี่เป็นแนว
ๆอุ้ยน่ารักมาก
แต่งขนมิงน่ารักแม่ ถ้าใส่แบบว่าเป็นเสื้อแบบว่า
เนี่ย
อะไรนะเสื้อเชิ้ตขาวๆหน่อยสีหวานๆนะแม่ได้เลยนะคะ
ใช่ เก๋
คัดได้โทนสีหลากหลายเลย นี่
ๆเนี่ย
ลายแบบนี้ลายวินเทจลูกค้า
ก็มีออกนะ
ลูกค้าบางคนชอบลายวินเทจนะแอดพิงเพราะว่ามีลูกค้ามาถามกับเราเนอะว่ามีงานแบบว่าเสื้อวินเทจไหมแบบเป็นเสื้อแบบสเวตเตอร์ลายวินเทจอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าสามารถคว้าได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
อย่าลืมนะลูกค้าจ๋าป้ายแพนด้า
ดี
LW19 นะคะ เสื้อกั๊กไหมพรมลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้โห
เสื้อกั๊กไหมพรมนะ เป็นผ้าไหมพรมล้วนเลยจำนวนเฉลี่ยประมาณการก็ประมาณการอยู่ที่ 100 120 ตัวนะคะแม่อาจจะได้แบบว่าบวกลบมากกว่านั้นอุ้ยนี่
ใช่ประมาณนั้นเลย ใช่นี่น่ารักมาก
เก๋มาก
ตัวเนี้ยคือลูกค้าสั่งเยอะด้วยนะ
ไปซื้อ ผ้าลูกไม้มา DIY ได้เลย
แต่งได้
นะคะมา DIY อุ้ยพิงถักเปียใหญ่สวยมากคุณแม่
นี่
อันนี้เป็นล็อตใหม่เลยแม่จ๋ามาทำรีวิวให้ลูกค้าดูแล้วเพราะว่ารายการนี้น้องเหลือติดตู้ติดโกดังไม่เยอะเลยนะคะ
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดู
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ทำรีวิวให้ชมนะคะ วันนี้ล็อตใหม่เข้าแล้วจ้ะแม่จ๋าเปิดคลิปรีวิวกันให้ชมสดๆเลยลูกค้าที่ขอคลิป
ถักเส้นใหญ่
อัปเดตมานะคะแอดมินจัดให้แล้วนี่งานถักเส้นใหญ่
ล็อตใหม่ ใช
นี่แม่งานถักเส้นใหญ่นี่ถ้าแบบเนี้ยได้ราคานะคะ
่
แต่ปกติงานกั๊กไหมพรมอะขายได้ทุกตัวนะคะแม่ดูที่แอดพิงโชว์ได้เลยค่ะตำหนิน้องแทบไม่มีเลยตำหนิน้องแทบไม่อันนี้ผ่าข้างผ่าข้างลวดข้างแบบเกาหลี
ใช่ใช่ เนี่ยให้ดูเลย น่ารักมาก สไตล์เกาหลี น่ารักน่ารักแบบนี้
พี่ว่ามันเป็นงานเสื้อกั๊กแบบสไตล์ก็ออกสไตล์เกาหลีเลยนะแอดพิงนะคะอุ้ยนี่หวานมากคุณแม่
ค่ะใช่ตัวเนี้ย น่า ดูดิโคตรสวยเลย
ขออนุญาตน้องต้องขออนุญาตเดินเข้ามา
นะคะ
ชูกับตัวอุ้ยสีม่วงนี่เหมาะกับแอดพิงมากลูกค้านี่เห็นไหมจะได้นางได้ทุกแนวค่ะ
นี่ น่ารัก
ไม่ว่าจะเป็น earth tone สีเข้มนะคะ หรือว่าจะเป็นงานหวานๆคุณแม่ตอบโจทย์ทุกงานเลยอุ้ยไซส์ดีเห็นไหมน้องบอกแล้วว่าชายหญิงได้เลย
แล้วไซส์ดี เนี่ยดูดิ ใช่ค่ะ
คละไซส์ไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูก้นก้นกระสอบแอดพิงขอดูก้นก้นกระสอบหน่อยได้ไหม
ไอ้อันสวยๆแยกแต่ ได้เดี๋ยวขออนุญาตโกยไปหน่อยนะเนี่ยเรียบน่ารักอีกแล้ว
เดี๋ยวจะว่า อุ้ยน่ารัก น่ารักลูกค้า
นี่
ใครไป
ดูดิ
แนวขึ้นเขาแนวธรรมชาตินะแม่หรือว่าต่างประเทศ
ขออนุญาตนะ
กักต้องมีนะจ๊ะหรือว่าจะซื้อคนเดียวยกก้อนไปเลยเอาไปหางานที่ตัวเองจะใส่แม่
อ่ะโกยก่อน ใช่
นะคะ ได้เลยนะนี่
นะคะ แล้วอุ้ยดูดิชั้นผ้าสวยมาก
โอ้ชั้นผ้าสวยมากแอดพิงจ๋า
เนี่ยน่ารัก
ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าจ๋างานตัวนี้นะ LW19 ป้ายแพนด้านะคะ เสื้อกั๊กไหมพรมลูกค้า
ไป
45 กิโลนะคะ
ค่ะ
ราคาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบนนะ ราคาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบน แล้วก็ฝากติดตามโปรโมชั่นของทางโกดังสบายออเดอร์ด้วย วันนี้มาทำรีวิวให้ชมแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆให้ชมวันนี้แอดเพื่อนกับแอดพิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ